คิดยังไงกับคำที่เขาบอกว่า อายุจะสามสิบแล้วต้องมีบ้านมีรถมีทุกอย่างเป็นของตัวเอง
ก็เคยเป็นคนหนึ่งที่ตั้งเป้าแบบนั้นเหมือนกันว่าแบบต้องมีทุกอย่างก่อนอายุสามสิบในที่มันคือแบบมีร้านแรกก่อนอายุสามสิบมีรถมีบ้านก่อนอายุสามสิบมันอยู่ที่แต่ละคนเลยพี่อ่ะมันจำเป็นเว้ยมันจำเป็นจะต้องแบบรีบประสบความสำเร็จอ่ะเพราะว่าแบบเออเราเห็นพ่อแม่เราลำบากมาตั้งแต่เด็กแล้วพ่อแม่เราแบบแก่ขึ้นในทุกๆวันอะไรเงี้ยคือพี่มองว่าเป้าหมายของแต่ละคนอ่ะมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วอ่ะมันไม่จำเป็นจะต้องแบบบูลลี่คนที่ไม่มีอะไรก่อนอายุสามสิบเป้าหมายของใครเป้าหมายของมันทำไหวแค่ไหนก็ทำแค่นั้นเลยเพียงแค่ว่าเรารู้สึกว่าวันนี้เรากดดันจังเลยทำไมคนอื่นอ่ะสามสิบแล้วมีนู่นมีนี่อ่ะโลกโซเชียลมันมีผลกับเราเนาะมันมีอิทธิพลกับเราแบบเยอะมากๆเลยเป็นวัยรุ่น TikTok อ่ะ ซี อี โอ อ่ะต้องมีนู่นมีนี่มีอะไรอย่างเงี้ยถามว่าพี่กดดันไหมพี่ก็กดดันนะสุดท้ายเราต้องกลับมาดูที่ตัวเราเองว่าเราจำเป็นจะต้องมีทุกอย่างก่อนอายุสามสิบไหมถ้ามีตอนอายุสามสิบห้าเนี่ยมันเป็นอะไรไหมไม่ต้องไปด้อยค่าตัวเองว่าการที่เราอายุจะสามสิบแล้วเรายังไม่มีอะไรไม่ต้องเอาตัวตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครอะเป็นตัวของตัวเองพี่เชื่อว่าทุกคนอะรู้อยู่แล้วแหละตัวเองควรจะมีอะไรแล้วอะไรที่เหมาะสมกับเราอะไรแบบเนี้ยค่ะ